พาหุงสหัสสมาปิเนมิตสาหุทานตังคิริเมก
คิริเม ก
รังอุทิต
รังอุทิตโค
โก
รัต
รัตเสนมารังทานาทิ
เสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท
มาวิทินาชิตวามุนินโท
พระจอมมุนีได้ชนะพระยามาร
พระจอมมุนีได้ชนะพยามาร ผู้เนร
ผู้เนรมิตแขนมากตั้งพัน
มิตแขนมากตั้งพัน
ถืออาวุธครบมือขี่ก็จะสารคิริเมข
ถืออาวุธครบมือขี่ก็จะสารคิริเมขระ
ระ พร้อมด้วยเสนามาโน
พร้อมด้วยเส นามาโน ร้องก้องกึก
ร้องก้องกึก ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น
ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น
ตันเต
ตานเตจะสาภวตุเต
จะสาภวตุเต
ชยมังคลานิ
ชยมังคลานิ ขอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วย
ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น
พระพุทธ มา
มาราติเรกมาปิโยจิตสาปราติงโกรัม
ราติเร โยจิต ติงโก รัมปนาลวกมะ
อมทาตยาขังกันเตสุทานตวิทินาจิตวามุนินโท
มทาตยาขังขันติสุทันตวิธินา พระจอม
พระจอมมุนีได้ชนะอารักยักษ์ ผู้มีจิตกระด้างปราศจากความอดทน มีฤทธิ์พิเริกยิ่งกว่าพญามารเข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุ่ง ด้วยวิธีทรมานเป็นอันดีคือพระขันติ ตันเตชะสาภ